Beer Sujinan ที่ปรึกษาปัญหาผิวและธุรกิจประจำบริษัทลาชูเล่คอสเมติกค่ะ ใบการันตีมีทั้งในไทยและต่างประเทศ บริษัทมีมานานมากกว่า 21 ปีแล้วค่ะ เคล็ดลับความสวยของเจ้าของร้านทองในจังหวัดราชบุรี คุณพอลลี่ ตัวจริงผิวสวยมากๆเลยนะคะ แก้มใสแบบอมชมพูเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเธอใช้อะไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะทุกท่าน คือวันนี้พอลลี่จะมาบอกสินค้าที่พอลลี่ประทับใจนะคะ แล้วก็อยากจะมาบอกต่อทุกคนอยากจะมาแบ่งปันทุกคนนะคะ ก็คือจะมี 5 สิ่งนะคะที่พอลลี่ได้มาแล้วพอลลี่ใช้แล้วก็รู้สึกว่าผิวของพอลลี่ดีขึ้นนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยทุกคนต้องล้างหน้านะคะพอลลี่ก็เลยแนะนำตัวนี้ ตัวนี้เป็นสเต็มเซลล์นะคะ สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสของเราได้ด้วย ดูแลถึงระดับเซลล์ใต้ผิวของเราเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้เวลาผลิต 2 เดือนนะคะ มาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะพอลลี่ใช้แล้วรู้สึกว่าผิวสะอาดมากขึ้นนะคะ แล้วก็คือความชุ่มชื้นของผิวยังคงอยู่นะคะ ไม่แบบว่าไม่เหมือนทั่วไปที่พอลลี่ใช้แล้วรู้สึกหน้าตึงและแห้งมากค่ะ ตัวนี้สามารถล้างทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวได้เลยนะคะ จะช่วยความขาวใสออร่าเด้งด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่2นะคะที่พอลลี่ใช้ก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสเต็มเซลล์เหมือนกันนะคะ จะเป็นตัวช่วย lifting นะคะทำให้หน้าวีทำให้ริ้วรอยใต้ตา ริ้วรอยร่องตรงนี้ แล้วก็ริ้วรอยทุกอย่างบนผิวหน้านะคะ ตึงขึ้นตั้งแต่คอถึงหน้าผากเลยนะคะ พอลลี่ก็จะใช้ทาตรงนี้ทาก่อนนะคะ แล้วคือพอลลี่เป็นคนผิวแห้งนะคะ พอลลี่ก็จะใช้ตัวสเต็มเซลล์ตัวนี้เลยค่ะ เป็น ตัวนี้เป็นสเต็มเซลล์ Pico Bio Serum นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความชุ่มชื้นอิ่มน้ำออร่าใสนะคะ ก็คือพอลลี่ก็จะทาตั้งแต่หัวถึง ตั้งแต่คอถึงหน้าผากเลยนะคะ ตัวนี้ ใช่ แล้วเสร็จแล้วพอลลี่ก็จะแปะ booster mask ตามนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ก็คือ ตัวเนี้ย booster mask ตัวเนี้ยมันจะเข้มข้นมากนะคะ เป็นสเต็มเซลล์ที่ คือเมื่อแปะไปแล้วนะคะ มันจะลงลึกถึงระดับเซลล์เลยนะคะต่อตัวนี้เป็นนวัตกรรม Pico นะคะ จะช่วยลดฝ้ากระ สิวนะคะ ริ้วรอยต่างๆนะคะทำให้ผิวอิ่มน้ำและออร่าแล้วก็ใสค่ะเนี่ยค่ะ นี่คือหน้าสดๆนะคะ ไม่ได้แต่งหน้านะคะ แต่ใช้สเต็มเซลล์มาตลอดค่ะ มันก็เลยดีขึ้นค่ะ แล้วพอใกล้แห้งนะคะ พอลลี่ก็ดึงออก แล้วก็น้ำในซองเนี้ยก็ทาให้ชุ่มแล้วก็นอนได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะที่แนะนำก็คือตอนเช้านะคะเราไม่ต้องใช้มาร์กนะคะ ก็คือเราใช้สบู่เหมือนเดิม แล้วเราก็ใช้ตัวสีทองเหมือนเดิม สเต็มเซลล์สีทองนะคะ Lifting Serum นะคะ เป็น Pico นะคะ นวัตกรรม Pico จะเป็นนวัตกรรมที่ลงลึกถึงระดับเซลล์ของเราเลยนะคะ เมื่อก่อนพอลลี่เป็นทั้งสิวทั้งฝ้าทั้งกระนะคะ แล้วก็ผิวคล้ำนะคะ ไม่ได้สม่ำเสมอแบบนี้นะคะ ใช่ แล้วก็ตัวนี้จะตึง แล้วก็พอลลี่ก็จะทาตัวนี้ทับนะคะ ใช่ ตัวนี้ทับนะคะ จะทำให้ผิวอิ่มน้ำแล้วก็จะใช้ตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นกันแดด SPF 131 เท่านะคะ นำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น sunscreen นะคะ มันช่วยบำรุงผิวได้ด้วย แล้วก็ช่วยลดฝ้ากระของเราได้ด้วย แล้วก็ช่วยป้องกันฝ้าที่จะเกิดขึ้นใหม่ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้อ่อนโยนมากๆ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือพอทาเข้าไปหน้าเราก็จะใสเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะแต่งหน้านะคะ ก็ทาแป้งฝุ่นแล้วก็แต่งหน้าแป้งตลับเขียนคิ้วทาปากตามได้เลยค่ะ แค่นี้แล้วก็สวยแล้วค่ะ ลองใช้ดูนะคะ 30 วันนะคะ รับประกันว่าทุกคนจะสวยออร่าใสเด้งค่ะ ให้ดูผิวใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ แบบผ่องสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาดู ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
จัดส่งได้ทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะสำหรับในประเทศไทยจัดส่งด้วยขนส่งเคอรี่ส่งฟรีทั่วประเทศของถึงภายใน 1-2 วันทำการยกเว้นติดวันหยุด ลูกค้ารอรับของที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ สำหรับในต่างประเทศก็สามารถจัดส่งได้ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น DHL ถึงเร็วมากเลยค่ะ ประมาณ 1-3 วันทำการ แบบ EMS ประมาณ 5-7 วันทำการ และแบบธรรมดาช้าหน่อยนะคะ ประมาณ 7-30 วันทำการค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อรับข่าวสารและโปรโมชั่นด้วยนะคะ กดติดตามและดูคลิปที่น่าสนใจต่อไปได้เลยค่ะ